สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ สสคลำพูน Channel มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้ นางทุมพรวีระสิงห์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดลำพูน ครั้งที่ แปด สองพันห้าร้อยสิบห้า และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้ นางสาววิสายาแม่ขาน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน และคณะอนุกรรมการกำกับ ติดตามผลการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุม จามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพประชาชน ภายใต้อัตลักษณ์ลำพูน กิจกรรมเตรียมความพร้อม สู่สังคมผู้สูงอายุ อย่างมีคุณภาพ งบพัฒนาจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ หนึ่ง อำเภอบ้านธิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ให้แก่แรงงานนอกระบบ กลุ่มคนวัยทำงาน และผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน ยี่สิบสอง คน มีนางรัชนกคำอ้ายอาจ นิติกรชำนาญการ บรรยายให้ความรู้ ในเรื่องของกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้อง วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกิจกรรมโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข จังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าอาคารเก็บผลผลิตทางการเกษตรเทศบาล ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ แนะนำแอปพลิเคชัน ไลน์ ภารกิจของหน่วยงาน ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน รณรงค์ให้ความรู้ ความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพ ประชาชนภายใต้อัตลักษณ์ลำพูน กิจกรรมเตรียมความพร้อม สู่สังคมผู้สูงอายุ อย่างมีคุณภาพ งบพัฒนาจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ สอง อำเภอแม่ทา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยงอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน มีนางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และบรรยายให้ความรู้ในเรื่องกฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบจับกุมแรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว และผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดลำพูน ผ่านระบบ วี ที ซี ณ ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดลำพูน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน
มาติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไปกับสสคลำพูน Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน